กราบเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทย ผมได้ขอสงวนคำแปรยติ ในกระทรวงคมนาคม 23% จากงบประมาณ 391,241 บาท เศษ เหตุผล เนื่องจากผมในฐานะที่เป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ศึกษา การบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ และอีกคณะกรรมาธิการคณะหนึ่งซึ่งที่ดินที่ทำกินในการออกเอกสารสิทธิ ได้มีโอกาสเดินทางไปภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือภาคอีสาน ภาคกลางภาคตกภาคออกและภาคใต้ครับท่านประธานครับ ผมจะเห็นสังเกตว่าการจัดสรรงบประมาณในทางหลวง หรือทางหลวงชนบทนั้น มืดนะครับไม่มีไฟส่องแสงสว่างอันตรายกับพี่น้องประชาชน อยากเห็นว่างบประมาณที่ตัดไปนั้น ไปทำไฟฟ้าข้างถนน ทุกสายครับ มืดทั่วๆไปอันนี้ถือว่าทั้งประเทศครับอยากให้กระทรวงคมนาคมนั้นเนี่ยได้ให้หน่วยงานของท่านศึกษา ในขณะเดียวกันนั้นประเด็นที่สองท่านประธานครับ เกาะกลางถนนนั้นเนี่ย นะครับ การเจาะเกาะกลางถนนหรือเลี้ยวกลับนั้นในที่ชุมชนนั้นอยากให้ ระมัดระวังเรื่องคมนาคมว่าการเดินทางสัญจรไปมาจะเกิดอุบัติเหตุ ท่านประธานครับ ผมคิดว่า โครงการดังกล่าวนั้นเนี่ยถ้าหากว่ากระทรวง คมนาคมได้กรุณาดำเนินการตามที่ผมได้นำเรียนที่ประชุมแห่งนี้แล้วนั้น ก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนเป็นทรัพยากรมนุษย์ เหมือนเราชีวิตเขาชีวิตเราเหมือนกันเกิดอุบัติเหตุตัวเลขท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณค่าของมนุษย์ นะครับผมคิดว่าการทำเส้นทางทุกสายครับ สัญญาณหรือไฟสัญญาณก่อนที่จะ ก่อสร้างตัวนั้นเนี่ยในหลักสากลนั้นต้องมีระยะเวลาระยะทางและระยะที่ว่าควรจะบอกเป็นระยะ อันนี้ที่บริษัทรับเหมาหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบท่านประธานทราบไหมครับว่า พอจะถึงจะเลี้ยว ก่อนหรือจะทำขุดบ่อขุดสระ ตรงนั้นเนี่ย เพิ่งส่งสัญญาณ รถวิ่งมาเร็วๆก็ตูมเลย สิ่งต่างๆนี้อันตรายกับมนุษย์มาก ผมถือว่าบุคคลที่สัญจรไปมาเป็นคนไทยด้วยกันนั้น หรือแม้แต่คนต่างชาติเช่นเดียวกัน จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งที่สุด เนื่องจากการก่อสร้างไม่มีส่งสัญญาณระยะที่บอกให้เห็นว่าช่วงที่หนึ่งช่วงสองให้สัญญาณเป็นระยะ นี่คือสากลทั่วโลกนะครับ แต่ประเทศไทยนั้นสุกเอาเผากินนะครับ เจาะตรงไหน ขุดตรงไหน ก็เอาป้ายไว้แปะตรงนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้อยากให้กระทรวงคมนาคมได้จัดสรรงบประมาณหรือตัดงบประมาณ 23% นั้น เพื่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านประธานครับ